มันกว่าเอ้ย หนัก
3 โลเลย
อ๋อ ตัวได้หลายนะ เต็มกระซ้ำนะ หลายจะได้ครึ่งหม้อ นี่ ลาบซี้นหมูทุกคนเลย อาหาร สบายดีและสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามและฮับชม สบายดีช่วงแลงๆ เด้อทุกคน ช่วงแลงๆ มื้อนี้ก็เนาะ ข้อยกะออกมาไฮ่มานาคือเก่านะ ออกมาไฮ่มานานะ ออกแต่เช้าเช้าพุ้นละทุกคน ออกมามื้อนี้นะ หาเสหญ้า หรือว่าก้นหญ้า คิวหญ้าตามเดิ่นนะทุกคน เพราะว่ามันฮกเนาะ มันยังบ่ทันได้แปนนะ เสหญ้ากับอีแม่ ออกมานะ อันสี่คน แต่ไปเสหญ้านะกับอีแม่สองคน บ่ปันกับบ่แม่นนะ โคโง่โคควาย ตกช่วงแลงๆ ทุกคนเลย ตอนนี้ก็ 5 โมงแลงแล้ว ข้อยก็ขึ้นมาแต่เสหญ้าพอดี อัน บ่ได้ไปหาอยู่หากินซิเลอ แล้วบ่ปันเพิ่นเว้าอันเซลเพิ่นน่ะโทรมา ล้มหมูทุกคนเอ้ย หน้าก็คือเดียวนี่ละ หน้าเพิ่นก็อยู่ทางพุ้นเนาะ ละเพิ่นละชวนข้อยไป ไปเอาพูดซี้นหมูประมาณนี้ละทุกคนเอ้ย ข้อยกะยังบ่ทันได้เข้าใจคักบ่เลยนะ บ่ปันกับบ่แม่นนะ ย่างก่อนแล้ว เดี๋ยวทุกคน ก่อนไปเอาซี้นหมูก็เนาะ ข้อยกะถ่ายภาพบรรยากาศยามแลงๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ นี่ ตอนนี้นะ 5 โมงครึ่งนะ นี่ตะเว็นกะเริ่มจะตกดินแล้วได้ทุกคนได้เห็นบ่ นี่ โซนหน้าที่ข้อยจะไปเอาพูดซี้นหมูนะ อยู่พู้นละทุกคน กายหน้าเขานะบ่าวไปอีกหน้านะบ่าวอยู่มงนี่เนาะ หน้าเขาเจ้านะอยู่เทิงพู้น อันเซลบ่ปันหรือว่าหมู่บ่ปันกะเป็นอ้ายของสาวพรอยู่บ้านใหญ่นะทุกคน ตอนนี้ข้อยกำลังย่างไป ฟ้าวย่างไปก่อนทุกคนเอ้ย เพราะว่าข้อยน่ะ หากะออกมาแต่เสหญ้านะ จะว่าอันเขาเคยจะแล้วแล้วก็บิจัก เดี๋ยวทุกคน 6 โมง 00 พอดี เบิ่งแน่ เดี๋ยวนี้ก็มาพี้กับเขาเจ้าอันค้ำแล้วเนาะทุกคน เขาเจ้ากะผูกงัวผูกควายมาแล้วได้ นี่ข้อยนะงัวควายข้อยนะ เฮ้ย อีแม่โคข้อยนี่สิฟ้าวมาเอาซี้นนำเขาเจ้า ยันเขาเจ้าอันโคแล้วนะ ยังไม่ทันได้ฮอดทุกคนเลย แต่เคยอยู่ฮอดแล้ว แล้วยินเสียงแว่วๆ ละ ได้ยินเสียงปะละพุ้น ด้านหน้าพุ้นละ แน่ เพราะว่าจะลัดออกมงนี่ไม่ได้ซ้ำ เขาเอ็ดโหตันคักนะ นี่เถียงเขาเจ้าทุกคนเลย เถียงเจ้าของหมู <coughs> พูทุกคนบนเขาเจ้าคู่หมูนะ คันซุยๆอยู่ เด้อแม่ก็มาปั่นมาฮอดก่อนเลยพุทธหาแล้วทุกคน ว้าว ตัวใหญ่ขนาดทุกคนเลย โอ้หมอแม่น มาพุทธหาแล้วมาก้อนค่อยเลยบ่เจ้านะ
สวัสดี
โอ้ <laughs> โก้ควายย่าโก้ควายพร้อม มาแต่หึงว่าเจ้ากับน้านะ
ปลายน้อยก็ยังชิ้นชันมันจะชิ้นซ้ำนี่เป็นเป้งซ้ำเห็นนี่ โอ้ มาชิ้นหมู่บ้านหาสันกับเยี่ยมี มันใช่ไหม อันนี้เลย
ดีอันนี้นะเจ้าของหมูทุกคนเลยเซลล์ปาน <laughs> เฮ็ดแนวเลอหมูมันจังเป็นแนวนั้น <laughs> หมอ อย่ากินซีนตอนแรกละ <laughs> ไปพูดก็ไม้บ่
อะไรเริ่มบัดนี้
มันห้องบ่หมูเจ้านี่นะ
อ้าวทางเลยวะ
หมูเพิ่นห้องไหมทุกคนเอ้ย แม่บักใหญ่เลย
สายใหญ่นะ ที่ทำโง่นะ
บ่ปันกับขมุกขมุมแล้วมาแล้วค่ะ
เกลอัน ผมเป็นพอนั่น เนี่ยจะ
ว้าทุกคนมึงแน่ เจ้าเผาแล้วค่ะ นี่ พูดขนแฮมได้หนังมันนะ แน่ความใหญ่ ว้าทุกหมดแม่เลย บ่ปันกะทุกคนเลยแต่ก่อนนะเป็นขึ้นป่าแล้วเป็นหากระลงมา ไปป่านะ มานพี่เลยบ่ปัน
โอ้หวานเนาะ
<laughs>
ไอหมูป่าพร้อม
แม่นบ่
เออ
<laughs> เพื่อได้
หัวหน้าปลาซิว
<laughs> เจ้าว่าเจ้าได้จ้ะ
ค่อยก็ได้กิน มาก็มานี่มาหมู่บ้านนี่
โอ้บุญป้ามีเนาะเจ้าเนาะอยู่ป่าก็ได้กินชิ้นหมูป่ามาบ้านก็ได้กินหมูบ้านโอ้
มีดมาแค่อย่างนี้
แต่ก่อนนะเป็นไปป่าทุกคนเป็นหากะมา
ปลากูหัน
เดทุกคนระวังที่ท่าเขาเจ้าอัน นั้นเนาะโคหมูนะ คอยเลาะมาทางพี่โอ้เห็นผู้สาว <laughs> เห็นผู้สาวงามละ
สบายดีทุกคน
เจ้าไปพี่เลออันนี้นะสาวนุ่มนิ่ม
มาหาเซอร์เบส
เบ็ดเพอเบ็ดปลาแล้วเบ็ดกบ
เบ็ดกบ
ยังมาเจอเบ็ดปลาได้
บอเซอร์เบ็ดป่าหาก้อนนี่มีมาน
เบ็ดกบน่าจะถึกแล้วเพราะว่าช่วงนี้แดดแล้วเนาะ คันถ้าฝนตกเจอมีแน่คันถ้าแดดนี่เจอน่าจะถึกนะ เจอกระเพอ
เซอร์กับสะพอน
แต่พอไม่ก็ออกมาเนาะ เจอแล้วแล้วบอกตอนนี้นะ
แล้วอย่ามาเบิ่งหมูน้ำขัดเจ้าจะขัดเจ้าเฮ็ดพูดเถอะเลย
จะนี้เป็นกระมาเบิ่งอันเขาเจ้าล้มหมูคือเดียวทุกคนเลย นี่เป็นเสื้อเบ็ดยาแล้วค่ะ
ออกมานอกอัน
นี่ตอนนี้กะข่าวสะพอดเพื่อนกะมาแล้วได้เป็นอันมาเสื้อเบ็ดที่เชนิมเว้านะ <laughs> มื้อนี้เนี่ยเป็นว่าเสื้อเบ็ดกบแม่นบ่
สบายดี เสื้อเบ็ดกบเบ็ดป่าเสื้อน้อยเดียวนึงพอดีอันอยี่มาโคหมูนี่แน่เสื้อได้หมดสิไปล่าง
หมูนะมีแม่นหมูเจ้าหมูอ้ายเจ้าเนาะ
หมูอ้าย คนนี้ก็มีแรงเอ็ดจังหมด
นอนนั่นเมื่อชื่อทงบ่
เจทุกคนตอนนี้ก็นอกเขาเจ้าอันเผาแล้วแล้วก็ออกมาอัน แยกชิ้นโซนนะแยกกระดูกแล้วก็ซีน นี่เขาเจ้าสิเฮ็ดพูดจักเป็นสิเฮ็ดจะพูดดอกยังไม่ทันได้ถามพระเจ้าเพิ่นพระเจ้าเพิ่นก็แม่นมาเช็ดน้ำตาอยู่
ทำใจอยู่
ตอนนี้ก็มืดแล้วได้ทุกคนเลย
เอาเสื้อโหแมนพวกมันเสื้อไม่ได้นะ
โคเหม็นยังว่าแล้วมีเจอ
เดี๋ยวมือไปที่ก็เดินจังเมนจังหอมอยู่เลย
อ่าน พ่อแล้ว
ป้าทุกคนซีนลายเอลิโน แล้วก็มันก็ลายซีนก็ลาย
เอาบ่ชิ้นหมูนี่ น่ะผู้บ่าวได้ปาดหมูแน่น
ผู้บ่าวรถปัด
ผู้บ่าวได้ปาดหมูกะ
น้ำหนังก่อน นี่เขาละ
มาเอาแม่กันไปส่งกันไรราคาส่งนี่นะ
มันจะละเมา
ตบพูดตบพูด หมูตัวบ้าใหญ่
ว้าวเลยว่า
อยู่เหวียงอยู่เหวียง
คนเจละมองค่ะมันไปอยู่เวงพวกเราฟังเสียงว่าแล้วก็ขอซอย
คนเวียงจันทน์แหละนั่นน่ะ
คนมันเจละมองนั่น คนไปอยู่เวงเพิ่นก็เตยอยู่เวงนี่เนาะ
จักบ่ใส่
อย่างเกาะ
จักคนเวียงจันทน์
อันเลิกบูลงนั่นเลย
น้ำซัว
สำงน้อย
ทำโง่น้อยใหญ่ก็ได้นะ
แล้วสารมันฟักเลย
เด็ตอนนี้กับเขาเจ้าโคก็น่าจะครึ่งแล้วล่ะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งอีคือๆก็เนาะว่าซีนได้หลายสำเลยนะ ป้าทุกคน หลายขนาดเบิ่งแน่เพราะว่าหมูมันตัวใหญ่เนาะ
มาหาอีกแหวนนี่เลย ก็ว่ายังหารู้ไหมจอดรถแล้วว่ายังหารู้ไหมเห็นป่ะ
มาดูมาดู
นี่ครับมัน หมูตาย
ทางขางโมติปองก็อยู่นี่แหละติปองก็ต้มๆอยู่
เดี๋ยวซีนมากะ ใหม่ๆสดๆเลยนี่
รู้แล้วมีอะไร
มาตัวยุงมันเดียวบ่มัน
เช็ดดอกเอาไป
ปัดเกิดมันนะมันจะชนชนไปเข้าเลย
พูดว่ามันให้คำตอบแล้วบ่
ตัวนี้ได้เพชรที่หาเนาะไม่ถาม
พี่ละวะเพชรอีห่า
เป็ดลงไอ้เป็ด
เดี๋ยวมาด้านนี้นะเขาเจ้า
เอาลงอีก
เอาข้างหลังเอาลงไอ้ข้างหลัง
อัน
นี่นะ
กระดูกดูเลยกระดูกนี่คือสิเอ็ดพูดคือเดียวนะ
ดึงลง
เดี๋ยวลง
กระดูกอันแกมซีนแน่
เออเป็ดเป็ดดึงลง
ไป
ผู้กระโดดยาอันนี้นะ
บูให้เคยปั่น
นี่ ตอนนี้ก็ทุกคนเขาเจ้าการ
สีชวน
เริ่มปั่นพูดแล้วได้ จักเป็นสิเฮ็ดจะพูดแล้วนี่โอ้คือสิหลายเติบได้เดี๋ยวไป
เช้าเลยได้บัดนี้
เทละน้อยกะ
ถามเจ้าของเขาก่อน
จะกระดูกตัวนี้ท่านได้ฝากขึ้นได้
ซีนน่ะหลายหลาย
นี่เครื่องเสียง มาหาเจอมันเฮ็ดแล้วจึงได้เช้าวันนี้
เขามีถามหาดอกมีคนชิบโง่ชิบควายดอก
เอาโหเจิมจะตื้มโห
มา
แม่นแต่ละลายเอาแต่ละลายมีแต่มัดให้โย
เฮาเด้อนั้น
นี่มันอยู่อายุเรานี่ เขียนชื่อมันติดไว้
เสียงนาพระเจ้าอยู่ เร็วไปผ่านนั้นเลยเฮาพูดอะไร
แต่ละได้น้อยนี่นะ
ป้าทุกคนมึงเนี่ยเคยเย็นแล้วแล้วได้ นี่ผู้ปันพูดกับชับชนแล้วตอนนี้ จักอเลยเซอร์น้อยจักอเลยเซอร์หลายบาทนี้เซ็ต ซีดลายพวกก็ละ
ชิ้นติดหนัง
สาวนิ่มเอ้ยพออยู่เคยก็ดอง
เดี๋ยวคอยหาแนมออนไลน์
เชื่อได้แต่น้อยนะนี่แล้วบอก
อันเลอแน่ลายนะพ่อคอยนั่นได้ เออฟังพูดเปล่า
อันคอยจองแล้วได้
เอาเจอคอยจ้ะ
หาเลือกเอาเอง
สาวนิ่ม
แนมเพิ่นแนมมัน
สาวนิ่มแนมมึงได้สาวนิ่ม
ผู้โค้ย
เออ ห้อนเดียวห้อนแล้วแล้วก็บินอ้อ
น่ะเดี๋ยวมาชื่อตัวนี้นี่
พอมึงตัวนี้
พูดโคกเอาพูดนี้แล้วก็
อะไรพาเรื่องแล้ววันนี้นี่บ่
คนกะลายเติบทุกคนเลยมาเอาพูดซีนหมูกันนี่แต่ก่อนนั้นน้อยๆนี่ลืมลายแล้วได้ ถามพระเจ้าเพิ่นก่อนสักพูดอันซีนหมูนี่นะ
เออ
เออซาพูดพูดเถอะเลย
แสน
เออพูดเลยแสงกีบทุกคนซาพูดได้หมูกับหมูตัวใหญ่นะ
สาง
นี่ตอนนี้กะแบ่งพูดกันแล้วแล้วทุกคนเลยสาวพูดพูดละแสน
คนเอ็ดเนี่ยทุกคนแล้วก็วินมาพูดนี่แหละแล้วก็ปัน
เอาเลยลูกออกนี่
สิเลยเจ้านิ่มนะ
บีเฮาเขาแบ่งแล้วแล้วพันหาพูดเห็นละ
ไปเคยที่ปอง
พูดใหญ่
โอ้ห้ามละห่างนี่
นิ่มหนังเธอเนี่ยมันลอยเอาชิ้นไปแปะ
เบิ่งหน้าเรือนะพ่อเดี๋ยวเร็วไปพุ่นเรือนะพุ่น
ได้แล้วบนนิ่มพูดเลย
เอาพูดนี่ละพูดน้อยๆนี่ละ
เออ
ลานี่เอาค่ะว่าลานี่ไม่เอา
ป้าสนิมเป่าจะที่ได้อยู่คุก
โยทางลายนี่มีทางเฮา
มึงเอาซองบ่ มึงเบิ่งในกองมึงใหญ่นึง
แสนหนึ่งหลายคน
มึงเอาซองบ่
นี่เอาพูดก่อนทุกคนก็เสื้อถุงยางแล้วแล้วนี่ เอาพูดนี้แหละเปิดตัว นักจะได้
คิวบ่ขึ้นมาแบ่งแล้ว
ตัวนี้มันสิเลยสีเจ้าน่ะท่านหนังกระป๋อกนู่นนะ
ฮะนี่
โอ้ลายกระมูแล้วเนาะ จุงใจเจ้านิ่มลอยเอาพูดอื่นไม่เสื้อกับพี่จ้ากันนี่
ลอย
มันนิ่ม
โยมันน้อยเอาพูดอื่นมาตื้ม
ยังสิพยายามเบ็ดกบอีบ่นี่นะยังสิมือ
โคซีเลย
เออยังสิหนาวบ่ <laughs> ยังสิหนาว
เนี่ยมันเด้อ
โอ้มาอันเสื้อเบ็ดกบกับมาอันจีนหมูละแม่นบ่ลืมของกบนะ
บ่ไปลืมได้
เออ
กบกับตั้งห้าซีนกับตั้งห้า
เอาแล้วแล้วพูดนะนักก็ได้นี่
โอ้เรากบ
อันนี้น่ะตี
เรามากินจีนดีกว่า
ก็ปั่นให้เราเขาแทนทุกคน
เพชร
ตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็เอาอัน
มีจุดเทงเข้าเขาจุดเทงมึงเขาเดียวนี่
พูดซีดแล้วแล้วทุกคนเลยเสื้อถุงยางนะ
โอ้ว่าไอ้เด็กมาจุดเลย
นี่ วันนี้ก็สิได้มื
อันนี้ก็แมน
อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนมือเฮิรนพุ่นละทุกคนมืดละนี่คนหลายหลายเสียดายแต่มันค้ำทุกคนเลยถ้ามันแจ้งนี่ถ้าคือสีละเอียดกว่านี้เนาะอันนี้มันค้ำมีค่อยเห็นหงพอเลย คอยกะสิได้มือเฮิรนก่อน
อาโคมเพื่อตัวนี้นะ
หลานก็ไม่มีมือ
ใช่
อันนั้นเขาถามผู้ได้โคบน้ำมือนี่
<laughs> นั่นแหละผู้ได้โคมาเพชร <laughs> อ่ะตอนนี้กาเมาเธอแล้วทุกคน นี่ซีนที่ได้ก็เดี๋ยวมาเทศจะกระซ้ำเฮาสิเฮ็ดอยู่โคกินนะ
ได้มา2 โลให้
มันกว่าเอ้ยนักนั่นแหละ
3 โลเลย
แต่
คือว่าแล้วมันหนังนะ
มันมีกระดูกมันเลยมันนักน้ำกระดูกแน่
ดูได้หนังนะ
นี่แม่นซีนสุดๆ
เป็นสร้าง
เต็มกระซ้ำ เฮาสีอัน เลิกเอาแต่ซีนมัน สิเฮ็ดเมนูลาบได้มื้อนี้ได้ เอามาวันนี้มันนะ <laughs> เอาว่าปัน
ทำได้จุดจุก ปิงแซ่บนะนะ
เดี๋ยว มื้ออื่นสิปิ้งกับตำหุ่ง
ปิงหานมมันแซ่บนะ
ข้าวนมมัน เพราะว่ามื้อนี้มัน มืดแล้ว เลอะซีนมันเซ่อๆเหมือนเซ่อกระโต๊ะแน่ กระซ้อย เดี๋ยวทุกคนป้าตัวได้หลายได้เต็มกระซ้ำนะนี่ได้ทั้งซีนได้ทั้งหนังได้ทั้งกระดูกได้ทั้งตับทั้งปอดทุกคนเลยได้ครบสุดเห็ดพูดอยู่บ้านนะถ้าซื้ออยู่เมืองนะมีได้แบบนี้ได้แต่ซีน กับหนังกับมัน
คือว่าได้ตีนมันนี่ใช่ไหม
ตีนก็ได้ตีนก็ได้อันนึงขาอันว่าปันโคใช้ขาวนะทุกคนเป็นปันตีนอันนึง
นี่ก็ซีน
เดี๋ยวต่อไปนะค่อยสิเลิกเอาซีนมานี่ซอยสีเฮ็ดเมนูลาบทุกคนเลยมื้อนี้นะลาบซีนหมู ไม่ได้กินตั้งแต่หึงละเดี๋ยวทุกคนอันนี้เป็นซีนที่ค่อยเลอะไว้เนาะเลอะไว้อัน สีเฮ็ดลาบนะ นี่กะยังอยู่ไม่ได้เมิดทุกคนมันหลายนะเพราะว่าเต็มกระซ้ำอันนี้นะสีเว้นเฮ็ดอยู่โคกินมื้ออื่นเพราะว่ามื้อนี้นะมันค้ำแล้วเฮาสิเฮ็ดแต่เมนูลาบก็ยากเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็มาต่อใหม่ลุ้นคลิปต่อไป ซีนงามเลยทุกคน เตทุกคนตอนนี้กาซีนกาซอยแล้วแล้วนะได้เต็มเข่งทุกคนเลย อ๋อต้องหลายเติบนะขนาดเอาสามตอนสามตอนหรือสี่ตอนนี่ละมันตอนใหญ่เนาะ นี่ เดี๋ยวเราสีเอาเสื้อหมอแล้วก็สีโคทุกคนเลยเสื้อเครื่องปรุงเสื้อเกลือเสื้อแป้งโน่แล้วก็เสื้อกระเทียมนะโคมันสุกมันเย็นจึงค่อยปรุงอันเสื้อผักบัวหัวหอมเนาะ นี่ทุกคน เสื้อหมอแล้วเรียบร้อยเนาะมาเสื้อเครื่องปรุงก่อนมาเลย เสื้อเกลือเสื้อแป้งโน่บ้านเราปรุงแล้วเราจึงเสื้ออีตำลัง เดี๋ยวเราไปค้างขึ้นก่อนมานี่ โคเสื้อหม้อแกงลูกเลยนี่หม้อกระทะ โคตรเลยทุกคนเลย ขลุ่นก่อน ปลาตัวเครื่องหม้อผมทุกคนว่ามันน้อยบ่ คือจะสุกละเดี๋ยวจังน้อยกระโปรงทุกคน ปรุงปลาไปคือมันเย็นเนาะ ปรุงก่อนโตโตโตฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวทุกคนระวังที่ท่าคืออันโคซีนหมูนะมันเย็นเนาะหม้อที่ค่อยโคนะค่อยมาซอยพักก่อน ซอยผักบัวหัวหอมซื้อลาบ ตัวใหญ่แท้ เตทุกคนตอนนี้กะพักค่อยกะซอยแล้วแล้วได้ นี่เดี๋ยวไปเบิ่งทางหม้อก่อนเนาะว่าเย็นหรือยัง มีเย็นกะน่าจะปรุงแล้วทุกคนจะกินข้าวแห้งละ โอ้เย็นได้ทุกคนเอ้ยอย่าอายละ ได้อยี่ดอกจำนี้ ปรุงข้าวหม้อเลยทุกคนเอ้ย เมื่อกี้นี่กะบ้าปั่นเป็นต่ำเพื่อเลยทุกคน โทโก้เฮา ไว้แต่เซมิมีมะนาวเซอร์เนาะ แต่ก็แซ่บอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าซีนสดๆใหม่ๆ เกิดเป็นโนเซอร์อีกจักหน่อยคือมันโนโน่ก็ก้าวทุกคน ผักเฮาหลายได้ผักอมาตนา เครื่องหม้อบัดนี้ ทุกคนมึงนี่ หลายจะได้เครื่องหม้อ นี่ ลาบซีนหมูทุกคนเลยอาหารแรงมานี่ เดี๋ยวซิมมันก่อนทุกคนเลย ว่ามันจางหรือมันเค็มหรือมันพอดีเนาะ ตักเอาหลายๆสิบ่มันจะฮู้จัก แซ่บแซ่บ พอดีแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวเรามาตักเจอจานเลย
ยังเอาอีกเลย
มันเหลือจานนี่ เสียดายแต่ไม่มีน้ำซุปเนาะเผาจะกินข้าวเลยไปที่ต้ม เดี๋ยวทุกคนตอนนี้กะลาบซีนหมูกะแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวเอาพักมาอันกินกับก่อนไปล้างพัก อันนี้เป็นผักที่อีแม่เป็นเก็บขึ้นมาแต่โซนทุกคน ผักกินกับลาบซีนเนาะลาบซีนหมูนะผักข้าวทองแล้วก็ผักบูรพามีสองอย่าง เดี๋ยวค่อยสิล้างก่อน เป็นกระเพิบยาขึ้นมาอีกทุกคนเลยคือมันได้หลาย ต้องล้างสองน้ำละ เด็ตอนนี้กะพักค่อยล้างแล้วเรียบร้อยทุกคน
ดับเนี่ยไม่ชุบในดับมันอะไรเยอะยัง
มาทุกคนกินข้าวแรงน้ำเดียวเด้อมื้อนี้กินลาบซีนหมูได้ผักข้าวกระติมกระตุก นะ ให้ทุกคนเอาผัก ใส่มือเราได้
ทำมือสื่อ
นี่ ตรงมือก่อนหมูคอย แม่อีแม่ลงน้ำนะ แซ่บบ่แม่
แซ่บ มันได้กินข้าวน้ำเด้อ
มื้อนี้กินข้าวดึกเนาะ <laughs> อีแม่นอนได้ตื่นนึงละ
ข้าวกับลำแซ่บขนาด นอนชา
ว่าเราไปเอาซีนกะอันใช้เวลาหึงเติบทุกคนเลย
อืม
แซ่บทุกคน
อืม อืม
เสียอย่างหนึ่งทุกคนเลย เสียคอยอันไม่ได้เอ็ดน้ำซุปคอยฟ้าจะกินข้าวแห้งเพราะว่าตอนนี้การนึกนะกินข้าวแรกมื้อนี้นะ
พักเถอะนี่นะ
อัน9 โมงแล้วตอนนี้ก็ทุกคนเลย
กินข้าว
แซ่บบ่ปะปัน
ครับข้าวเดือคนเด้อ
<laughs> จุมือพอ แซ่บจะมีแซ่บ
หอนหอนอยากไปซื้อ
ทุกคนมื้อนี้ปะปันกัน คือคำใหญ่ได้ปะปันก็ได้
ครับ อืมแก้วคนละเลย
มีจูมืออีกบ่อันนี้ค่ะ
เก่งอ่ะ
<laughs> ทีนี้จูมือเขานำจะแซ่บจะมีแซ่บสีมือก่อยทุกคนเลยปะปันจะจูมือ
กินข้าวเหนียว
มาแม่นเดี๋ยวจะข้ามแล้วแม่น
เอ้ยคำนึง
นี่คำนึงละแซ่บมาละ
ต้มเลยฮะ
แซ่บละ มาบุรุษต้องกินข้าวต้องคอยเด้อ
กินข้าวก็เพิ่ง
กินข้าวครับ
กินหมู
อยากกินหมู
เจ้ามีเอาพักบ่เอาแบบนั้นมาเจ้ากินข้าวนะ มีมักพักบ่แม่นนะ กินรอบๆมึงนู้นลาแซ่บแบบนี้นะ นี่
พักห่อนะ
เป็นเพิ่ง <laughs> มาทุกคนมื้อนี้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาได้กินอาหารดีพร้อม นี่ค่อยสิเอาผักเข้าหลายๆเลย ผักค่อยมัก กินทุกคนเลยผักนี้นะ แต่ผักข้าวทองค่อยบ่มัก
ค่ะ
อีแม่ก็ยังมีมักเนาะมี
กินไม่ได้
คอยนะได้แนวอีแม่ <laughs> มาปั่นนะกินได้มาปั่นนะ
ไปข้ามเลย
เอาเธอตะโกก
ข้ามกินเลยเสีย คือที่นี่เบอร์นึงกับค่ายออก
นะ
ข้าว
แม่เล็ก กินไม่ได้จักพัก แล้วจะชิ้นยังเดียว
น่าจ้อย
แซ่บ
ผมไม่ยาวเลยครับผม
มันตัดผม มียาพร้อมปูเอากลางคืนเนาะ ลองด้วยหำ ลองนี่เบอร์หนึ่ง ลองโซ่หนึ่ง ไอ้พวกแบนเอาเฮาดีไหมนะพวกแบนนะ ลองโซ่มึงด้วยอันนี้นะ อืม พักอันนี้
ชอบเบิ้ง
เอา
กินแล้วอันนะ
โชว์แม่กินผักก่อนมาทีนี้ เป็นเรื่องเร็วไปพูดเดี๋ยวป้าลูกจะเป็นเรื่องหน้าตานะโอเคยี่บอกกินผักนะ ฮะ
เจ้า
ไม่ต้องฝืนใจว้าวแจ๊บนะแจ๊บมันรีเปล่า
แซ่บ
เตทุกคนตอนนี้ก็นอคอยกากินข้าวแรงอิ่มแล้วนะ มื้อนี้เนี่ยทุกคนกินข้าวแรงมื้อนี้นะได้กินอาหารดีทุกคนเอ้ย มาแต่เสียยาแต่ไม่ได้หาอยู่หากินพอดี อันบะปันเพื่อนนอหมู่เพิ่นโทรมาคือไปเอาพูดซีนหมูน้ำเพิ่นเพราะว่าหมูเพิ่นน่ะ มื้อนี้เนี่ยทุกคนเอ้ยเพิ่นผู้อยู่อ่อนโฮมกกไม้หมดเพิ่นเบ้านะล่ะมันห้องล่ะเพิ่นมีเห็นนะเพิ่นจะไปเอาเฮาเคาะมื้อแรงซื้อ บัตรแล้วทุกคนเอ้ย ก็เลยได้กินเซเนาะหมูเด้ตัวบักใหญ่ทุกคนเป็นแต่เสียดายแต่ได้ก้อยก็เอาช้อยเขาเจ้าพูดนึงนะเป็นเฮ็ดนะเฮ็ดซาวพูดละแสนกีบทุกคนเลย มาแล้วก็เอามาแล้วก็ก้อยก็เฮ็ดลาบกินนะ เฮ็ดลาบซีนหมูกินมื้อแรงมื้อนี้นะแซ่บแซ่บทุกคนเลยเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบมกขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชมและก็ผู้ที่ห้ามมาเบิ่งคลิปคอยแต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยพร้อมขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบพ้อได้ไหมทุกคนบ๊ายบาย